สวัสดีครับผมวันนี้จะมาพูดเรื่องการใส่ห้องเข็มนะครับ ของผมเนี่ย ใช้ลำกล้องจุดสองสองนะครับ เพราะว่าผมมีสลักที่ว่ามันพอดีอยู่แล้วครับ บวกกับผมขี้เกียจเจาะด้วยนะครับ ของท่านเนี่ยใช้เหล็ก ที่ทำนกสับก็ได้นะครับ ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาเจาะเอานะครับ เจาะก่อนนะครับ อย่าลืมครับ ก่อนจะใส่เนี่ยก็ใส่ หน้าห้องเข็มให้เรียบร้อยนะครับ ใส่หน้าห้องเข็ม ที่เจาะรูแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ให้เข้ากลางครับ แล้วเราค่อยมาหาตำแหน่งตัวนี้นะครับ ตัดให้ได้วัดตัดให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับผม แล้วก็ใส่แล้วก็เชื่อม เชื่อมไปนะครับ เสร็จแล้วก็มาทำเข็มนะครับ เราเข็มยาวๆ แบบนี้นะครับ ของผมหน้าห้องเข็มมันสามมิลนะครับ เราก็เผื่อไปครับ ตั้งสามมิล แล้วก็ให้เกินมาด้านหลังหน่อยไว้พื้นที่ให้กับสปริงนะครับ เวลาเราดันมาหน้าอย่างนี้นะครับ เพื่อให้สปริงมันมีพื้นที่สปริงอยู่ด้วยนะครับผม แล้วเราก็มาบากนะครับ เมื่อมันใส่เข้ามาได้ตามที่เราต้องการแล้วดันลองใส่สปริงดูนะครับ เราก็มาบากด้านหน้านี้ครับ มาถึงด้านหลังครับ นิดเดียวพอนะครับ ให้พอดีกับสลักที่ท่านต้องการนะครับ ของผมนี่นะครับ จะขยับได้ด้านในแบบนี้นะครับ แล้วก็เรามาตั้งครับ ให้มันเสมอกับหน้าห้องเข็มนะครับ แล้วก็มาร์กเอาไว้ครับ แล้วก็เจาะครับ เพื่อให้มัน ล็อกเข็มอยู่นะครับ ของผมเจาะไขว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ ครับ จะอยู่ลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ มาใส่เสร็จแล้วนะครับ เข็มเนี่ยเรามาไว้ใส่ทีหลังเลยนะครับ เชื่อมเก็บงานให้เรียบร้อยครับ ถ้าเราเชื่อมไปเลยเนี่ย ความร้อนอาจจะทำให้สปริงนะครับ ตายได้ครับ แล้วก็มาพูดเรื่องตัว ปลดล็อกดีดปลอกนะครับ ผมก็ใช้เหล็กแผ่นนะครับ ตัวเดียวกับที่โครงครับ เจียให้มันได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เผื่อไว้ก่อนนะครับ อย่าให้มันต่ำลงมานะครับ ไม่นั้นหักคอมันจะดูทุเรศครับ นะครับ ผมจะมาสุดแค่นี้ครับ แล้วก็ ปลดล็อกครับ อ่า แล้วมันก็จะดีดกลับมาอยู่เสมอกับตัวหน้านี้พอดีครับ หรือทำยังไงก็ได้ครับ ให้มันใช้งานได้นะครับผม เห็นไหมครับ ตัวล็อกหักลำนี่ก็ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ห้องเข็มก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับผม ผมว่าผมอธิบายละเอียด ดีแล้วนะครับ ส่วนคนที่จะทักมาซื้อของนะครับ ถ้ากลัวโดนโกงนะครับ ขอให้ไปซื้อกับ คนอื่นนะครับผม ผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ ไม่รู้จะให้เครดิตยังไงเหมือนกันครับ ผมแค่มาทำคลิปให้ความรู้ครับ แต่ถ้าจะซื้อผมก็ ขายครับ แต่ถ้าโดนโกงกลัวโดนโกงก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าทักมาบอกว่าโดนโกงอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องทักมาหาผมครับ ทักมาปรึกษาได้ครับ ยินดีตอบครับ อาจจะตอบช้าไปหน่อยนะครับ เพราะผมเองก็ไม่ได้ว่างเหมือนกันนะครับ ไม่มั่นใจไม่เชื่อใจก็ ไม่ต้องซื้อขายกันนะครับ ไม่ว่ากับผมหรือว่ากับใครๆนะครับ ส่วนคนที่มาคอมเมนต์กวนอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่ว่ากันครับ อย่าไปหลอกแดกคนอื่นก็พอนะครับ บางครั้งทักมาถามอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ผมก็รำคาญเป็นเหมือนกันครับ เอาละครับ ขอไว้แค่นี้นะครับผม สงสัยอะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับ บอกหมดไส้หมดพุงแล้วนะครับผม ส่วนคนที่ถามหา ให้ผมทำคลิป แมกกาซีนนะครับ มันเรื่องเยอะไปหน่อยครับ งานมันจุกจิกกว่าพวกหักลำนะครับ ถ้าใครเข้าใจแล้วมีคนคอมเมนต์มาถามนะครับ ช่วยตอบแทนผมด้วยนะครับ วันนี้จบคลิปแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับผม